สวัสดีครับยินดีต้อนรับเตอร์ตัวเล็ก
เออสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะ วันนี้จะเป็นคลิปไม่น่าจะยาวมากนะครับ เรื่องของเรื่องคือเกี่ยวกับหอกตัวนี้เนาะ Tangle ทางตัวเนี้ย Forked Spear หรือว่าเอ่อที่เรียกกันว่า Fork Critical นะ Forking Critical คือเอ่อไม่ใช่ Fork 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 นั่นแหละออกเสียงผิดขออภัยแล้วกันนะครับ Fork Critical Hit มันหลายๆคนเข้าใจว่ามันคือการที่แบบเกี่ยวกับการชิ่งแล้วติด cri หรืออะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งเอาจริงๆ Fork ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกับใน Support Gem ที่ใช้คำว่า Fork Fork ของ Support Gem มันคือการชิ่งจะอธิบายไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย the projectile that fork split into two the first time they hit an enemy and do not pierce หมายความว่า projectile ที่โดนศัตรูแล้วไม่ทะลุนะครับ ไม่ทะลุจะถูก split เป็น สอง หมายถึงว่าแยกเป็น สอง hit อันนี้คือ fork ของ skill gem แล้ว fork ทั่วๆไปของเกม POE คือความหมายนี้เกี่ยวกับการเอ่อชิ่งต่อหรือว่าการ split เป็น สอง อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าไอ้คำว่า fork ของของตัวหอกตัวเนี้ย Forked Spear ตัวเนี้ย มันคือ fork critical hit อ่า ผมปักตัวนี้ไว้ อ่า ไอ้ forking critical hit ตัวเนี้ย มันบอกว่าเมื่อมันตีแล้วติด critical อ่ะ มันจะมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าทอยเต๋าสองรอบอะ roll สองรอบว่าจะติด cri ไหม ซึ่งถ้าเกิดรอบใดรอบหนึ่งติด cri ก็ทำ damage แบบ critical ปกติ แต่ถ้าทั้งสองรอบที่ทอยเต๋าออกมาแล้วเป็น critical หมดเลยนะครับ The critical เนี่ยจะนับตัว critical damage จะนับเป็น สอง เท่านะครับ apply twice ก็คือนับเป็น cri ทั้งสองครั้ง หมายถึงว่าเราตีหนึ่งครั้งแล้วติด cri ถึงสอง hit เออ ตีหนึ่งครั้งติด cri ถึงสอง damage เหมือน damage แบบทวีคูณ ทีนี้อันนี้คือความหมายของ forking critical hit นะครับ if modify make your critical chance lucky อันนี้หมายถึงว่าคนที่อัพ node ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับการ lucky ด้วยอะเนาะเอ่อ the lucky will individual vote of this roll หมายความว่าตัว lucky จะ apply อีกทีหนึ่งแบบมันจะนับ cri สองครั้งใช่ไหม ต่อ cri หนึ่งครั้งจะนับ lucky เหมือนเหมือนได้ทอยเต๋าสี่ครั้ง แต่เอา cri แค่สองครั้งประมาณนั้นนะครับ เออ อันนี้คือความหมายของหอกของคำว่า forking critical hit ทั้งหมดนะครับ ใจความสำคัญหอกนี้มันดีตรงไหน ดีตรงที่ถ้าคุณทำ cri ได้เกือบร้อยหรือร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะออกเป็น cri เหมือน damage สองเท่า เออ คือยิงหนึ่งครั้งแต่นับ cri damage สองครั้งนะครับ อันนี้คือข้อดีของหอกนี้ แต่ข้อเสียของหอกนี้ก็มีนะ ข้อเสียของหอกนี้คือ damage ค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยมากเลย มันแค่สิบอ่าสิบสี่ถึงสิบแปดเลขต่ำเนาะแล้วเลขสูงคือสามสิบถึงสามสิบหกนะครับ หรือว่า damage ที่โชว์จริงเนี่ย damage ที่โชว์ขึ้นจริงนะ ที่เป็นตัวเลขแล้ว damage เฉลี่ยคือ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ตามนี้เลย ยี่สิบห้า จุด ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า คือมันมี roll ที่สูงกว่านี้ก็จะก็จะ damage สูงกว่านี้ มันได้แบบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลยมั้งถ้าจำไม่ผิด เอ่อ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อันที่ roll damage สูงหน่อย อันที่ roll damage สูงหน่อย คือผมจะบอกว่าผมอยู่กับไอ้หอกเนี่ย เยอะมาก เยอะมากนะครับ อันนี้ สิบแปด สามหก คือ roll สูงสุดละ อยู่ที่ damage ยี่สิบเจ็ด อันนี้คือ roll max แล้วนะ max roll ละ คือ damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นค่าเฉลี่ยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณเทียบกับหอกอื่นๆที่คุณเคยเจอมาแล้วมันคือหอกที่เบามากครับ เพราะหอกอื่นๆที่เราใช้กันน่ะ damage กันแบบหลายร้อย หลายร้อยเลยนะครับ ยังไม่นับว่ามีค่าแม่นยำที่ทำให้ความแรงของหอกมันแรงขึ้นอีกเยอะมากๆ ทีนี้หอกหอกนี้มันดียังไง ก็กลับไปที่เรื่อง cri เป็นสองเท่าเนาะ ซึ่งพอ cri เป็นสองเท่าต่อหนึ่ง hit เทียบกับ damage ที่เกิดจากหอกที่ค่าแฟลตมันน้อยเนี่ย เราสามารถปิดข้อด้อยของ damage ต้นที่น้อยได้ด้วยการใส่แหวนที่มี damage flat ที่สูงนะครับ damage flat ที่สูงในแหวนหรือในถุงมือถ้าคุณคุณใช้ถุงมือธรรมดา มันจะมีค่า damage flat เนาะแบบนี้ อันนี้คือถุงมือธรรมดา จะเห็นว่ามี add physical damage add lightning damage นะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเอาไป add เป็นค่าต้น damage ต้นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้หอกที่มันแรงมากๆ แล้วคุณใส่ไอ้พวกถุงมือเพิ่มไปอีกมันก็ยิ่งแรงถูกไหม แต่ว่าคุณ cri ยังไงก็ damage แค่ ก็แค่นั้นอะเออ คือโดยหลักการแล้วหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีถุงมือมีแหวนนะครับ ที่สามารถทำ flat damage ได้สูงมากๆทำมันจะทำให้ข้อด้อยของหอกที่มีค่าต้นของค่า flat damage อะที่น้อยอะมันหายไปหรือว่ามีผลน้อยลง เออ เปรียบเทียบเอ่อสมมติว่า damage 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 หอกมีอยู่ยี่สิบคุณเอา damage จากแหวนมาได้ จากแหวนสมมติจากแหวนวงนี้ แหวนวงนี้ได้ damage มาอยู่ที่เฉลี่ยยี่สิบเก้ากับสิบห้า ยี่สิบเก้ากับสิบห้าแหวนอีกวงหนึ่งเอ่อยี่สิบสามกับสามสิบสี่โอ้โหโคตรเยอะสามสี่บวกยี่สิบสามคือห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกกับแหวน ตีสักสามสิบก็แปดสิบเจ็ด เก้าสิบตีว่าร้อยหนึ่งอ่ะแหวนสองวงผมตีว่าร้อยหนึ่งถุงมือผมให้อีกสักสามสิบอ่ะยี่ยี่สิบก็ได้ร้อยสามชิ้นรวมกัน damage ร้อยยี่สิบแต่หอกเนี่ยให้ประมาณยี่สิบห้า เออ อันนี้คือทำให้เห็นว่า damage อะทั้งหมดรวมกันแล้ว อาวุธรวมแหวนรวมแหวนรวมถุงมืออะถ้าเป็นถุงมือธรรมดานะเออไม่ไม่ใช่ถุงมือคู่นี้นะเดี๋ยวงง แบบนี้ถ้าเป็นถุงมือแบบนี้เนาะใส่แหวนแบบนี้กับแหวนแบบนี้ แล้วก็อาวุธแบบนี้นะครับ รวมกันแล้ว damage flat เริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบเป็นค่าเฉลี่ย damage อยู่ที่ร้อยห้าสิบโดยที่มาจากหอกแค่ ขอบคุณสำหรับ subscribe <laughs> กำลังอัดคลิปเลย โดยที่มาจากหอกแค่ประมาณ เอ่อยี่สิบห้าเออ flat damage อยู่ที่ร้อยห้าสิบแต่ว่ามาจากหอกแค่ยี่สิบห้าจะเห็นว่า อ้าว หอกมีผลไม่ได้เยอะมากหรือเปล่า damage จากหอกอะไม่ได้มีผลเยอะมาก แต่ว่าเอฟเฟกของ Force Critical อะมีผลเยอะแน่นอน เทียบกับหอกอีกแบบหนึ่งคือหอกที่อัด damage มาสูงมากๆ เอ่อเออเออว่ะ ผมขายไปแล้ว เพิ่งนึกได้ว่าขายไปแล้ว แล้วจะทุนไหนมาให้ดู เอ่อ อ่า ผมตีว่าหอก damage สักประมาณสูงๆก็ได้สักประมาณเจ็ดสิบอันนี้ อ่ะ เนี่ยเก้าสิบร้อยหนึ่งหอกอันเนี้ยด้วยตัวมันเองอ่ะ damage ร้อยหนึ่งเลย damage ร้อยหนึ่งเลยนะ ด้วยด้วย flat damage ที่มันมีอะนะ เออ แต่ว่าร้อยหนึ่งอ่ะ ตียังไงก็ติดคีย์แค่เท่าเดียวนะ ไม่ได้ติดคีย์สองเท่า ซึ่งร้อยหนึ่งถ้ารวมกับของทุกอย่างก็คือสองร้อยยี่ประมาณสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้เนาะรวมกับแหวน เออสองร้อยยี่สิบห้ารวมกับแหวนแล้ว cri มันไม่ได้เพิ่มไปเท่าตัวกับใส่หอกอันเนี้ย cri เพิ่มเท่าตัว แต่ damage มีแค่ร้อยห้าสิบมันดูน่าจะแรงกว่า เออ คือหอกอันนี้ต้องบอกว่าเป็นหอกที่ end game ได้เลยนะครับ เป็นหอกที่ดีในระดับ end game ได้เลย แต่ว่ามันมี Mirror Tier หอกธรรมดามันมีคำว่า Mirror Tier อยู่ ซึ่ง Mirror Tier คืออะไร Mirror Tier คือหอกที่แนวว่า คือผมคือผมไม่มีตัวอย่างหอกให้ดูนะ เพราะมันคือ Mirror Tier เอ่ออ่ะหาในนี้ให้นะครับ เพราะผมไม่มี คือหอกที่มันโหดในระดับประมาณเนี้ย คือมีค่าแม่นยำแบบเจ็ดร้อยบวก มีค่าคีรวมที่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มี damage ที่แบบเนี่ย ดี พี เอส สามร้อยกว่า เออ คือไอไอหอกพวกเนี้ย <coughs> คือหอกประเภทที่ถ้าคุณมีอ่ะมันแรงกว่าไอหอกไอหอกนี้นะครับ อันนี้คือผมถามจากเพื่อนที่เขาเคยมีประสบการณ์ในการลองใช้ว่าแบบไหนมันจะแรงกว่ากัน ก็ปรากฏว่าหอกไอหอกที่มันแรงในระดับบ้าบอขนาดเนี้ยมันมัน มันแรงกว่ามันแรงกว่าเยอะจริงๆ แต่ว่าราคามันก็แรงกว่าเยอะมากเหมือนกัน คือหอกไอ้พวกเนี้ยดีๆก็ประมาณ สิบ ดี วาย สิบ ต้นๆเนาะ สิบ ดี วาย ต้นๆ คือหอกที่มันดีมากๆแหละทั้งนี้อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดู orb มันนะ ไอ้ gain rage on hit บวกแม่นยำอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จะให้เข้าใจว่าโดยรวมแล้วหอกธรรมดาสามารถแรงกว่าหอกนี้ได้ แต่ไอ้หอกเนี่ย มันราคาแบบตั้งแต่หลัก X อ่ะคุณสามารถใช้ได้ในบางบิวคือผมก็ลองใช้มาแล้วตั้งแต่ เอ่อหอกแบบเนี้ย critical เริ่มต้นแทบจะ tier ต่ำสุด low ต่ำสุดเลย เพราะว่า low มัน สิบถึงยี่สิบ ใช่ไหม crit rate อ่ะผมมี crit rate อยู่ที่ สิบจุดสองหก แทบจะต่ำสุดเลยแต่เน้น damage อัดมาแน่นๆ แล้วเอาไปใช้มันก็ใช้ได้อยู่ที่ว่าคุณลงกับบิวที่ถูกต้องไหม พอค่า crit rate crit ต้นมันต่ำใช้กับ Amazon มันได้ ก็มาใช้กับโล่ที่เพิ่ม dex เป็นสองเท่า มันก็จะเพิ่มหมายถึงว่าเพิ่มแม่นยำสองเท่า มันก็จะไปเพิ่ม crit rate อีกทีหนึ่ง แบบนี้มันคือมันคือมันเล่นได้ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ว่าสุด สุดแบบสุดกูสุดแบบในขณะในระดับพวกเนี้ยได้มันทำไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะแบกบอสแบบ บอส tier สี่แล้วพาเพื่อนไปแบกสามสี่คนอย่างนั้นอะหรือว่าตี้เต็มอย่างเงี้ยมันแบกไม่ไหว เออ นะครับ มันคือสรุปแล้วว่ามันสู้หอกพวกนี้ไม่ได้นะเออ แต่ว่าไอ้หอกพวกนี้ราคามันก็มีตั้งแต่เนี่ยอย่างที่ผมบอก สิบ เอ็กซ์ ราคา สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ไม่เกินหรอก ผมว่าหาได้ ดีขึ้นมาหน่อย ดีขึ้นมาหน่อย crit rate กลางๆ สิบห้า เนี่ยแล้วมี damage ที่ tier ค่อนข้างสูงกับมีสองสล็อตด้วย ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้ดี อันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่ง ดี วาย คุณหาซื้อได้ไม่เกินสอง ดี วาย นะครับ ต่อมา ผมก็มาอัปเกรดเป็นหอกตัวนี้เนาะซึ่งวันนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าผมจะใช้หอกตัวไหน คือหอกสองรูที่มีค่า crit tier เกือบ top ทั้งสองอัน อีกอันนึงเป็น crit เป็น crit เกือบ top เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรูเดียว แต่แต่สับแต่ว่า corrupt ได้ gain หนึ่ง rage on hit คือข้อดีของ gain หนึ่ง rage on hit หมายความว่าถ้าเราตีเร็วอ่ะมันจะได้ rage ที่เร็ว นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้นับ อย่าง Lightning Spear มันยิงออกไป หนึ่งฮิตแล้วกระจายไปหลายๆฮิตไอ้นัดที่กระจายอ่ะมันไม่นับ rage ให้ นะครับ เหมือนกับ Storm Lance ก็เหมือนกัน ถ้าปาไปสามลูกโดนสามลูกก็ได้แค่สามลูก ไอ้แป๊ะแป๊ะมันเหมือนจะไม่ขึ้นเท่าที่ผม test ดูนะครับ เนี่ยพอพูดแล้วก็อยากลองเลยดูนะ เห็นปะ ขึ้นไหมอ๋อขึ้นใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นอ่ะดูจากกล่องนี้ก็ได้ มันน่าจะเกิดกองใหญ่หน่อย ห้าหกเจ็ด ก็ขึ้นนะ แล้วถ้าเกิดระเบิดอะ มอนมันตายก่อนนะดิ เออ แต่ว่าเป็นว่าการแปะมันขึ้นเนาะ การแปะมันขึ้นมันมันมันไม่เหมือน Lightning Spear ว่ะ เออ Lightning Spear ทีนี้เดี๋ยวดู Lightning Spear เห็นปะขึ้นขึ้นแค่หนึ่ง ขึ้นแค่หนึ่ง เนี่ย คือขึ้นแค่หนึ่ง ถ้าเกิดกด barrage ไว้แล้วปา ก็โอเค มีสองบ้าง แต่ว่าโดยปกติแล้วคือปาไปก็ก็ขึ้นแค่หนึ่งนะครับ อ่ะ มาถึงบอส เดี๋ยวมาดูว่า rage มันขึ้น ประมาณไหน นะครับ กับหอกที่ gain rage หนึ่ง on hit นะครับ อ่ะ อุ้ย จะตายโชว์เฉย แล้วมัน โอ้โห แล้วแล้ว rage โดนบังว่ะ เอ้า เนี่ยมันก็ไม่ได้เต็มปะ คือมันก็ระเบิดป๊อปแปะเยอะแล้วปะ มันก็ <laughs> มันก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าคุณเล่นสายที่เป็นสายงูไอ้ skill งู มันก็อาจจะอาจจะคุ้มนะครับ เพราะ skill งูรู้สึกฮิตมันจะรัวกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ กลับมาที่เมืองนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าไอ้หอกตัวเนี้ยมันดีจริง มันดีในระดับที่แบบกลางเกมถึง end game เลย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ end แบบระดับ Mirror tier หอกนี้ไม่ได้ไปต่อ นะครับ ความสำคัญคือตัว flat damage ของพวกหอก tier Mirror มันสูงมากๆ จนทำให้การคลิกครั้งเดียวของหอกธรรมดา มันแรงกว่าการคลิกสองสองครั้งด้วยหอก ด้วยหอก unique ตัวนี้ นะครับ มันก็เลยเป็นคำตอบว่า โอเค ถ้าคุณอยากเล่น end game tier สิบห้าสบายจบบอสได้ทุกตัวอะไรเงี้ย คุณสามารถใช้หอก ไอ อะไรนะ Tangle Tangle ทั้ง Forked Spear ตัวเนี้ยได้เลย นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะแบกเพื่อนในคอนเทนต์ที่แบบ ไม่รู้สิ บอส บอสสุดท้ายของเกม ปาร์ตี้เต็มหกคนเลือดบอสคูณหกเท่าแล้ว แล้วคุณอยากจะจบ อยากจะแบกได้แบบแบกได้เลยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนหอกเป็นหอกที่แบบระดับ tier Mirror หรือเปล่า ไม่มั่นใจด้วย คือคือผมยังไม่มั่นใจเลยว่าไอ้หอกตัวเนี้ยมันสามารถมี build ที่จะแบบพาไปถึงได้ไหม เพราะมันก็ต้องมีแหวนที่ดีดีแบบดีมากๆ เช่นเดียวกัน ต้องการแหวนที่มี flat damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงอาจจะต้องมีสร้อยเพื่อที่จะเอ่อเรียกว่าหาวิธีการที่จะตีแล้วทะลุต้านทานธาตุไม่ว่าคุณจะใช้สร้อยหรือว่าเสื้อ unique ก็แล้วแต่นะครับ รวมถึงขาไก่ที่เป็นตัว flat damage ที่สูงมาก ซึ่งผมไม่มีเนาะแต่มันแพงมากไง คือถ้ามันราคาแค่สิบ ดี วาย แบบสิบ ดี วาย ก็แพงแล้วนะ ถ้ามันสักสิบ ดี วาย ผมคงซื้ออะแต่มันสามสิบ สี่สิบ ตอนนี้สี่สิบ ดี วาย แล้วมั้งหรือสี่สิบห้า ห้าสิบแล้วไม่รู้ ราคาขึ้นไม่หยุดเลย นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้มีมา test ให้ลองอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ขาไก่เป็นตัวหนึ่งที่มาอุดช่องว่างของหอกตัวนี้ดีมากๆ เพราะขาไก่เป็นตัวที่มี flat damage ที่สูงมาก อย่างที่ผมบอกเนาะ ยิ่ง flat damage จากซอสอื่น ไม่ว่าจะเป็นแหวนถุงมือ หรือถ้าเป็นขาไก่หรือ scepter ขาไก่อะนะ มันจะมี flat damage อีกก้อนหนึ่งที่สูงมากๆ มาเพิ่มให้หอก เพราะฉะนั้น เอ่อ นั่นแหละ แต่ว่าขาไก่ไม่มีคุณก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ คุณก็ต้องหาแหวน ก็แค่กลับมาหาแหวนที่มันมี damage flat ที่สูง หรือว่าถุงมือเพื่อมาอุดรอยรั่ว อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ ส่วนหอกประเภทไหนใช้กับสายไหนบ้างนะครับ มันจะมีหอก budget เลย ก็คือหอกตัวนี้เนาะ cri ต่ำสุดเลย tier ต่ำสุดเลยนะ ไม่ต้องสองรูก็ได้เนาะ อันนี้ผมไป corrupt เลยแล้วมันได้รูที่สองมา จะเห็นว่า คือผมซื้ออันใหม่มาใช้แล้วแหละ ผม corrupt ติดรูที่สอง ผมก็เลยแบบอ้าว แต่ก็ช่างมันนะครับ คุณสามารถใช้หอกที่ cri ต่ำแต่มี flat damage ที่สูงนะครับ คู่กับโล่ที่เพิ่มสองเท่าความแม่นยำ เพื่อที่จะให้ตัว Amazon เอ่อจาก Passive Skill Ascendant Skill Critical Strike ตัวเนี้ยมันทำงานในความที่แม่นยำมันทะลุ หนึ่งร้อย ไปแล้วมันจะกลายเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น Base Critical Chance ซึ่งสูงสุดทำได้ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Base Critical Chance มันสูงมากๆนะครับ คือตัวเลขมันมาจากว่าค่าความแม่นยำอ่ะมันสามารถล้นได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมัน cap ล้นได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมัน cap ส่วนไอ้ความสามารถตัวเนี้ยมันบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ล้นอ่ะจะกลายเป็น Base Critical Hit นะครับ จะกลายเป็น Base Critical Hit ทีนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ มันคือ สิบสองจุดห้า ป่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หนึ่งสี่สี่สอง เออ น่าจะใช่ สิบสองจุดห้า จะกลายมาเป็น base ซึ่งหมายความว่าไอ้หอกตัวเนี้ยจาก base ของมันตอนแรกเนี่ย สิบห้า สิบห้าจุดสอง นี่เนาะ จะกลายเป็น ยี่สิบเก้าจุดสี่ ทันทีนะครับ อันนี้คือความสามารถของ Amazon ซึ่ง Dead Eye ทำไม่ได้นะ แต่ว่า Dead Eye ก็ไม่เป็นไร คุณ Dead Eye คุณก็มาใช้หอกที่มันแบบระดับเนี้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็จบ ก็ไม่ต้องมาพึ่งไอ้ค่าความแม่นยำก็ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็น Dead Eye แล้ว meta ตอนนี้คือ Dead Eye ต้องยอมรับว่า Dead Eye แม่งโหดจริงๆนะครับ ก็อาจต้องใช้หอกที่มีค่า crit chance ที่สูง ซึ่งก็จะมากับราคาที่สูงนะ แล้วก็แต่คนที่เล่น Amazon คุณอาจจะเล่น crit ที่น้อยลงแล้วใช้กับโล่ตัวนี้ไปก่อน ใช้ครอบใช้ไปก่อนเนาะ ซึ่งพอคุณมี budget แล้วคุณเปลี่ยนสร้อย คุณเปลี่ยนสร้อยเป็นสร้อยชิ้นนี้เมื่อไหร่ สปิริตคุณจะเริ่มไม่พอ คุณต้องเอา spirit จาก scepter scepter มาใส่ปุ๊บ อันนี้เสื้อผมมีสปิริตด้วยเนาะ พอคุณใส่ scepter ที่มีสปิริต คุณก็จะมาดัน damage จาก Trinity มันก็จะเริ่มแบบต้องเอาโล่ออก สุดท้ายแล้ว cri คุณก็จะไม่พอ คุณก็จะกลายเป็น Dead Eye เหมือนกัน คุณก็ต้องมาใช้หอกที่มันมีค่า cri base ที่สูงอยู่ดีนะครับ หรือว่าคุณจะไปดันจากส่วนอื่นก็ได้ แล้วแต่เลย เพราะในหมวกผมไม่มี cri นะครับ แล้วก็ส่วนคำ อ่า เรียกว่าค่า dex ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะเวอร์อะไร มันแค่สองร้อยเอง ถ้าเกิดแหวนสร้อย ไม่ใช่สร้อยดิ สร้อยมันมีไม่ได้ ถ้าเกิดพวกแหวนมันมีค่า dex ถุงมือมีติด dex รองเท้าติด dex อะไรประมาณเนี้ย dex มันจะสูงขึ้นไปถึงสามร้อยได้อะไรประมาณนี้พอถึงสามร้อยปุ๊บ accuracy มันก็เยอะตาม แล้ว node ต่างๆที่เราอัพมา มันเพิ่ม accuracy เป็นเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้ค่าแม่นยำมันสูง พอคุณเล่น Amazon กลายเป็นว่าค่า cri คุณก็สูงโดยที่คุณไม่ต้องหา cri cap ที่อาวุธก็มันก็ทำได้นะครับ ทีนี้เรื่องเรื่องสุดท้าย หอกหลังจากว่าหอกแบบไหนเหมาะกับอาชีพไหนแล้วนะซ็อกเก็ตอะใส่อะไร ซ็อกเก็ตใส่อะไร ถ้าคุณสามารถบิวให้ บิวให้ skill คุณอะ skill คุณติด cri ได้ในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างเงี้ย อันนี้คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า Lightning Spear หน้าที่มันคือเคลียร์มอนใน map ซึ่งหมายถึงว่ามันเป็น one hit kill ผมใส่เม็ดนี้ไปครับ Ambush เพิ่ม cri อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าหอกยังไงก็การันตี cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามอนเลือดเต็มอยู่แล้วในการปะทะครั้งแรก เอ่อ นั่นหมายความว่า ยังไง skill เนี่ยคือ cri ร้อยถูกไหม เราไปดูที่ Storm Lance Storm Lance ของผมตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการตีระยะไกล ซึ่งส่วนมากเราจะ เรียกว่าใช้ shotgun หรือว่าเข้าไปประชิดบอสแล้วกด skill มันก็จะมีค่า crit rate อยู่ที่แบบประมาณ เก้าสิบ นะครับ เอ่อ ไม่มากไม่น้อยแล้วกัน ถ้ามีอีกช่องหนึ่งอาจจะใส่ skill บูเข้าไป บูคือเพิ่มเพิ่มแม่นยำอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ได้ นะครับ หรือเปลี่ยนหมวกเพื่อให้ cri มันสูงขึ้นอีก อะไรประมาณนี้ ก็คือพยายามทำให้ cri มัน cap ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องใส่ บวก ซ็อกเก็ต หนึ่งร้อยสิบ accuracy ตรงนี้ หรือว่าบวก สองร้อยยี่สิบ accuracy แบบนี้ คือถ้าว่าคุณทำ cri ได้โดยที่ไม่ต้องใช้อะ เอ่อ ไม่มีตัวอย่างเลยดิ เพราะว่าผมใส่ accuracy มาเลย เพราะผมยังทำได้ไม่ cap เนาะ เอ่อ <coughs> มันจะมีเม็ดที่ดีกว่าก็คือ cri damage และเม็ดที่ดีกว่า cri damage เม็ดที่ดีกว่า cri damage คุณต้องคาดไม่ถึงแน่ๆ มันคือ flat flat lightning damage เออ คือ flat lightning damage ใส่เข้าไปในอาวุธอะ มันทำให้ Storm Lance อะแรงกว่า แต่ถ้าคุณเล่น skill งูพิษ นะครับ ไอ้งู ที่ปล่อยเป็นเส้นยาวๆ ที่ meta ตอนนี้นะฮะ skill นี้เนาะ Y Win Wind Serpent Fury ก็ให้ใช้เป็นเอ่อ rune crit damage แทน นะครับต้องหา Soul Core เนาะเป็น Soul Core มาใส่เป็น crit damage เออ ประมาณนี้แล้วกัน ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนเกี่ยวกับหอก ตัวนี้นะอ๋อมีอีกเรื่องพอคุณใส่ หอกแล้วมันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา คุณจะเห็นว่ามี main hand critical hit chance เนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ main hand effective chance for critical hit นะครับ คือจะบอกว่าถ้าคุณเล่น Amazon อ่ะ คุณสนใจแค่ estimate main hand critical chance ก็พอ ไอไอ critical hit แถวบนแล้วเป็น main hand effective chance for twice critical hit แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ยคุณไม่ต้องสนใจก็ได้ มันคือโอกาส roll ที่แบบ roll เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สองครั้ง roll เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สองครั้งแล้วมันจะมีโอกาสติดทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าตี สิบ ครั้งสามารถติด damage double อ่ะ แปด ครั้ง แล้วติด damage แบบไม่เบิ้ลอ่ะ เอ่อ เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือความหมายของสองแถวนี้นะครับ ซึ่งพอคุณเล่นเป็น Amazon จะมีแถวล่างมาอีกแถวหนึ่ง มันคือระยะ damage เอ่อ โอกาสคริตามระยะที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราได้ค่าความคริมาจากค่าความแม่นยำ ความแม่นยำขึ้นลงเกี่ยวกับระยะทาง ว่าคุณจะเห็นว่าเนี่ยมันมีระยะทาง at สองเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ at ห้าเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ at เก้าเมตร หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือใดๆแล้วคุณอาจจะไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ คุณสนใจว่า main hand critical hit chance คุณเท่าไหร่ เลขสูงคุณเท่าไหร่ ไอ้สองตัวเลขเนี่ยมีเลขต่ำเลขสูงเนี่ย ดูแค่เลขสูงก็พอตัวเดียวว่าเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดคุณให้คุณเข้าใจว่าเลขสูงคือการที่คุณยืนติด ยืนติดกับมอน ยืนเอาหน้าจุ่มมอนแล้วกด skill ใส่มันอย่างเงี้ย เออ มันก็จะขึ้นที่เลขสูงเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไกติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ